chắp nón với thái lên thoát ra bọn thái thoát ra bọn thái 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 bọn <A> แ้ถ้าวัดศีลก็แสบแล้วก็ <c oughs> ต้องใส่ก็ได้ <c oughs> ตอนนี้เขาก็ออกมาทุ่งมาถานแล้วหรือว่ามาสวนผีแหลมากับร้าน,านคือเกา่ามือนีเข้ามสีมาเอามิมเนาะมาเอาโตมิมอันผู้ดีว่าเห็นทางมาหลายมือแล้วแต่ว่าบุคคลเด็มาเอาจ้กเทอมือนีสวนร้านออกมาเอาไปเบิ้งน้ำกันว่าเข้าสีใดมิมสําได้เนาะ ป่าชิมันสิมีนม้ำลายบอ่อเลื่อมชีวานบอ่อปะอยู่นี่เฮากะอยู่ด <c oughs> ้วล,ลิลี่ไปลิลลี่ขกาเข่ามาในดงแล้วมาตำละหางมิมภ <c oughs> ารกิจภารกิจเอามิมสิเป็นอะไรชีหลอดหรือสีลวงกับมือนี่แหละนี่เนาะทุกคนเึ่งหนีเพิ่งแลนนะหางมิมนี่ยื้อเนี้นนน หอกไผลิลาไซเป็นผุ้ในน้ำเมื่อกี้วันนี้สุดยอดดิสแล้ววันนี้วันนี้เนี้ยจ้าขาเรนโยนเรนที่กันเนาะจะเป็นของเฮาฟังว่ามันสิมีน้ำหวานๆเนาะได้เลยกระวายอีเด้นี่ไปเริ่มเริ่มมันปฏิบัติลงเด็กกาย ใจกตนตอนนี้เฮากะให้เด็กได้สังกัดอ, <laughs> อันเห็ดภารกิจของมือนี่กับบังเอิญมาพป้าพ,อพอ่พหั่งนิ่มอยู่ในสวนเจ้าของนี่เดลยน,นี่ค่ะก็เลยิมาเอาอันนี้ไหมหม <laughs> อบตัวแทนไปให้มันซ้ำเร็ดเด้อมือนี่ฮูงแหวนสิเปลนได้เฮากับปลานเลยกะน้องพอลยถาเรน <laughs> ตอ่อจะบอกฮะเขาดังต่งอได้ตอด่อวะต่อต่อบอขาดซ้ำอ,อีบาน,นอีบานนึงผันไก่โวดอันผันไก่เหงามันโวดบอขาดซ้ำเนาะได้หาจับกันโอ้ยเจ้กหน่อยยังพันอีก มดกัดนี่แหละคือถือต่อยไปแล้วหนึ่งดอกมดกัดเดี๋ยวมันแสบให้เลยแบบ่ดแสบต่อยไปเลยน้ำตาลลมันแสบต่อแล้วเอ้ามันต่อเท่าแล้วเขาก็ต้องเอามันเลยเนาะใกล้ๆแล้วเด้อนั่นบอลเจ๊มันไม่ชิดซุดแล้วค่ะ ดแล้วก็กันนั่นย่านโอ้ยตอดค่อยแล้วออโอ้ยลามัศสสกรไอ <laughs> ไมลิน นี่มาลิน้นเลี้ยงอะลามตอดเลยเดอบาทหนึง่งตออน,นิวนี่นี่อตออนิวนิวนางเป็นแบบกระบอกเจ็บแห้งไปได้ดอกเพื่อนหมดกัดนี่แหละนี่คนมันพเนี่ออกเมือ่อนะนิงไลแมมก่อนเลี้ยงเลย <laughs> Mình làm tàu ở ta tiệc đập. Một tiệc thâm nắp tàu mới klu ku sai. Nhật tàu lại nhỏ mìm. Ow. Ngat. ta toad hale mà koton kin Áo Ngặt Mình mh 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 mhm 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 Bố mhm mhm ta mhm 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 ไปใกล้โกบ้านาเมืองม,มาไนะกลนไก่ดีๆส <c oughs> ิเลน่นไปสายมันเบิดแห้งละแม่มันนะเอาไปเ่ยดิหมอยกินน้ำไดเอาไปอยู่บน,นเป็นกบพอแล้วเออไปไป้ไป <c oughs> าวะสิเลน่น <c oughs> บริเกินน้ามูด้วยเน,นี้ปะนะเ้ <c oughs> นอะเขาก็ได้ทั้งมิมมาแล้วนี่ ทานความเจ็บปวดปวดลาวไปน้อยหนึ่งมันเห็ดก็ห้ามเพาะเป็นตับเห็ดก็มันคืนแดงบอกแดงเสียน้ำตาไปแหงมมันรู้ไหมเวลามาต่อดองโมตื่นโตนี่แล้วลิลี่ลิลี่บอกได้กินดอกเป็นเนี่ยคือเป็นแหงๆเนาะมันเบิดแล้วคือโตมากเลยแล้วนี่นะนี่ทุกคนางนมีของข้าวมือนี่คือผึ่งเนาะเ็เดียวกัน Anh đưa nó. Oi cái. Môn môn mãi. Ui bi, ừ, đây. Ui hoa bụi yam bụi anhy. Di. đầy. A biệt kìa. Một chép kìa. Môn kìa. Mày mọc. À. Sì, ping lưu. Mày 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 มีบะนมามะลิมีแัมซีไปบดแล้วงามไกินดอกีเฮ้ยยังตัวหนึ่งน,น,นี่ติด,ตดไปบนันนี้เอามาปิงป้งปิ้งบินี่เลยเด็ดเนี้ยบ่ออะไได้เฟอร์ซีได้เจิบ โอ้ยฉันสิมาพิ้ไว้ไปตัวผิดไปเด็ดเดียวตีแหละข้าวเดียวเนี่ยเอามาปิ้งไหมเออบอนมาดิไหมไม่ใม่เอามะลงเอามะลงมาดิใหม่แท้ๆท้ดำปื๊ดบอนใหม่เั้งเปลือกกันนะมันอนี้อ่ะมันมีในหนึ่งใสมันเป็นเรื่อยๆกับปีนทางเหมือนอืมอ้าวจัดการ กินว่า4บันให้มันใหม่คือขอจีเขาได้อุยเออปิ่งหอมอยู่ได้ปิ่งแล้วีกินหรอกไม่ดีมันบอกกิน,นบอกคุณับของแชมใช้ปิ่งอีกบวงขังนี่ฮะโอ้หอมอยู่ได้อืมตองบอกส่การน้วยคุ้มคา่าครับมันตอดเ่ร ปิ่งปิ่งตรงนี้อันนี้อ้าวซิมอะไรบ้างว่าปิ่งปิ่งกับซิมอะไรใอ่มันโอ้ยระบังมันหักไปไปซิมเลยบ่นี่เอาเฮ็ยหน่าทีน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเน่เอาไปตองไปหออืมดิใส่มาเบิ่งด้วยเป็นจีมิมบ่หอมเนาะทางงามเล้วันนี้นะวันเป็นทางใหม่นะผู้ใดผู้ที่ผู้ผู น่าจะเสียสาระเองกินอะโอ้ยไปไปหลังจากที่ห้าไปได้มีมมาแล้วก็เอามาจีไฟหน่อยนึงซุกไปห้าวชิ้นมาซีมนี่คนมาเบิ่งใกล้ๆน้ำจะได้มีหอมหวยๆปลาอะยำก้นหน้าสมบูรณ์มาดูซีซีมโอ้ยยังเจ็บจะได้ยังซีมน้ำมันมีอยู่บนอลไรน้ำมันมีอยู่ในน้ำมาพี่ บม่เลยใช้เกลือเราแสบู่เลยใช่เยอะกมนกี้เข่าเมือกี้กเขาแสบเลยมามากิดเอาฮ้ย้เฮียเียมเอ้าชิมอะไน่ชิม นุ๊กปูเห็นตลอดดิแจักแซมบอแซบแซบกว่าบนแซมกวนบอใส่เกลือแซบกว่าใส่เกลือพี่นะฮาพี่ใส่เกลือแซมก่อใส่เกลือบอเข้าใจภาษาแล้วอืมน้ชิมน้อยค่ะไปถือไม่ดีแท่งตาก่อนแหละจุ๊งไว้เด้ออ่าเฮามาลองชิมน้ำมิมที่ว่านีอยู่หน่อยนึง จะชิมเนาะมันยังจะได้หนีไหนได้ทุกคนระเบิดอู้ยยิ่ยใอืมอืมลายอยู่อโอ้ลายเกิดกัดลายลายโอ้ยมอย่ายนะ้แล้้ยเบิดเสียใจเลยวะเสียใจวะลายเท่มไม่เห็บคอ ชิซิมเลยมึงหลังจากที่เก็บเบ็ด <c oughs> เป็นได้หวานจนขุ่มหวานแหงเลยหวานในหวานจนเสียงหวานจนเปลี่ยนไว่หยองว่ะไอ้บ้านนี้ขอ้อแหบเลยแหบคอเลย <c oughs> นี่มา กัดเลยบางฮ้าบอลในมีอ่นตมันลยลายนี่นี่นตมันเอามันใหม่อติใช่ไหมคับคเป็นเหรอมาเป็นดันดะอืมอืมอืกินไ้อืมรกินไกินได้แบบยังเป็น <laughs> กินเอกเนี่ยครับว้าวสิบิตากันจริงนะกินน้ำนี้กินคนเดียวหวานหวานแบบอะไรเวะหวานหวานแบบมิ้มเฮ้ เนื้อเด้อปลูกให้ฉันหน่อยย้ำเอาเลยแลนนี้ปล,ลปาหมูย้ำกินเลยเสพเสพมึงเอาเด้วนี่นี่อันนี้ก็เป็นต้นหมักทันเนาะห <c oughs> มากสีทันหรือว่าหมักกระทนันซุกเลยเด้อพี่น้องปองไป <c oughs> <c oughs> มีอยู่เมืองจักหน่วยบุน้นี่ซุกแล้วป่านนี้นะเยัิบิดเมื่อกินกับเจล เ็นีีซ้ำเช่นนี่แหละได้นลายใดูนี่งานอไงเนงานนี่เลย้นี่นีป็นสองหมัดตัวนีะเป็งานที่ปลูกไปสีกใจอีีก่อนและนะเด็นเลยเด็ดเลยทำไงานดวลิีเด้อุ้ยใครมาจอกินเลยมใครงัวมีเขาอะไรเนาะ ก็เลยบะมกแล้สุกแลวสุกแข็งแล้วมากินกับเจลเกลืออก็ด้ยนี่ด้แต่ซีมาไ่นล่นใช่มหเด็มาเตะอุ้ มันปีหนาปียื้อกันจังพากันมาเอากระตามาไหมนี่มันเบียดคือบันไดปีนี้มันโอ้ยมันมีอยซ่มหนีแหละถ้นเอากระตามามันจะบกคือเลยบกขอนกลงกระตากลานี่ตัวเดียวนี่ก็มันจะได้เป็นนกขอนนี่ประมาณนี้อ่ะเล่นเคือกี้เราไม่ใช่เป็นสำนักปีนแต่ว่ามันเป็นเลยอ่ะมันเป็นแล้วก็เลย เอามากินซะเอาไปตอมาค่ะมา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 น้แซนี่เนี่เต็มกบมือคนเดยอยู่ประมาณจังหวะว่ะหนึ่งสองมหาหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิ ซิมซิมซิมสามัินกับมะหามะชมกับมานี่ดิซิมกันยังไ่เค้กินจเคืออรนี่มีแต่เรลีซิมแต่มื่นน่ะมันบังไ้ซุกค่ะมันบั้ซุกลองซิมบ่งรวยแหลกแหกมันอออมันซุกอะหวานเอาไว้กินได้มากมันอันีะไรขงจอ เมันก็แต่สุมเห <S <S ็ดเห็ดเอาหมากซ้ำๆหนาตาเนี่ยนะสุมหนาตาเลยส่วมากพี่หน่บางวันไม่ถือเป็นร้านกว่านี้เนาะก็สช้แฉบกว่านี้แต่ว่าอันเขาบอยู่้านีเ้ากับชิมาชิมตะกรงเดี๋ยวครับหินปูนคูด แกงก็แ,แก้วพริกแกงใบเขียวใใกินหรือกระดงไก่ขนาดอะไรก็ได้พาลกิจเอามิ่มของข้าวเมื่อกี้กับแล้วเหี่ยมหอยพะกันปิ่งกินเลยเนาะแล้วก็ถืกต่อไปผุดและเเตอนนี้พงข้าวกะกินมิ่มเมื่อแล้วทั้งน้ำทั้งตอนเนาะตอนนี้กะ สิลาทุกคนไปเพยงจะซสำนีเดอรมือนีเอาบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้ามาฝากมาตอนเนาะเอามียมไฮเบิงกาสีแบบแบบอันนี้บอกปันได้ดอกเราพอมือใหม่เดย์มือใหม่ฮัดอันเอาเธอทำอีดเอาเองค่ะนะกาลาทุกคนไปเพยงจะซสำนีเดอรสำหรับมือนีเนาะมือหน่พบกันใหม่ฝากกดติดตามเพจซุ้มเฮาในเดอมมุกดาบติพอและกาวิลาสายสันติพรเดอรลาทุกคนไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย